เสี่ยวมัน ชีวิตของฉันในครั้งนี้ ผู้หญิงที่ฉันรักที่สุดก็คือเธอ เธอจากไป ต่อไปฉันจะใช้ชีวิตอย่างไร เธอพูดว่าอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ ฉันและเสี่ยวมันคงอยู่ด้วยกันตั้งนานแล้ว ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ ทั้งหมดเป็นเพราะเธอผู้หญิงที่เห็นแก่ตัว ทำให้ความรักของฉันล่าช้า ฉันทำให้พวกเธอล่าช้า ตอนแรก เป็นเธอที่ขอให้ฉันแต่งงาน ที่บอกว่ารักฉัน ถังถัง แต่งงานกับฉันเถอะ ฉันสัญญา จะดูแลเธออย่างดีตลอดชีวิตนี้ ฉันยินดี ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ให้กำเนิดลูกให้เธอ เธอจะทำกับฉันแบบนี้เหรอ ฉันเป็นคนที่ต้องการให้เธอมีลูกเหรอ แม่ฉันพูดถูก เธอก็คือตัวซวย เธอทำลายชีวิตฉันในครั้งนี้ เธอทำลายความรักของฉัน ทำลายชีวิตของฉัน ชีวิตของเธอในครั้งนี้ ครอบครัวของเธอในครั้งนี้ ไม่ใช่กำลังสูบเลือดสูบเนื้อของฉันอยู่เหรอ แม่ฉันหิวจนจะตายแล้ว ให้เธอทำอาหารยังทำไม่ดีเลย รีบเอามาเสิร์ฟเถอะ กู้ซีฉือ ฉันอยู่ในใจเธอ มันถือว่าอะไร ความสัมพันธ์สามีภรรยาที่มีมานาน สี่สิบ ปี มันถือว่าอะไรล่ะ ถือว่าเธอรักฝ่ายเดียว คุณยังไม่รู้ใช่ไหม คุณอาโกแต่งงานกับคุณเพราะอะไร ก็เพื่อความสะดวก ขโมยใบแจ้งเข้ามหาวิทยาลัยของคุณ ไปให้แม่ของฉัน เป็นไปไม่ได้ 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 เป็นคุณจริงๆ ขโมยไปจากฉัน ใบแจ้งเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหม พูดสิ เรื่องมันเป็นแบบนี้แล้ว ฉันก็ไม่ต้องปิดบังคุณอีกแล้ว คุณคิดว่า ทำไมฉันถึงแต่งงานกับคุณ ถ้าไม่ใช่เพราะ ขโมยใบแจ้งของคุณ ฉันจะต้องรู้สึกขยะแขยงทำไม ฉันจะต้องอยู่แบบนี้ สี่สิบ ปีเหรอ ใบแจ้งของฉัน ไม่ได้หายไป แต่ถูกคุณ ขโมยไป แล้วให้เธอ อย่าใช้มือสกปรกของคุณชี้ไปที่เธอ ว่าไปแล้ว ฉันยังต้องขอบคุณคุณอาสู หลังจากผ่านมาหลายปี ต้องขอบคุณคุณอา ที่ใช้เงินเดือนครึ่งหนึ่งของคุณ มาช่วยเรา ไม่อย่างนั้นเราสองแม่ลูก จะมีชีวิตที่ดีแบบนี้ได้อย่างไร คุณยังขโมยเงินเดือนของฉันอีก เลี้ยงดูแม่ลูกของเธอ ตอนนั้นเงินของฉัน ก็ให้เขาหมด ซีฉือ วันนี้มือของฉันเจ็บ ขอเงินสองบาทไปซื้อยาได้ไหม ทนหน่อยไม่ได้เหรอ ขโมยใบแจ้งเข้ามหาวิทยาลัยของฉัน ขโมยเงินเดือนของฉัน นั่นคือสิ่งที่เธอเป็นหนี้พวกเธอ แกนี่มันตัวซวยจริงๆ พอแล้ว รำคาญพอหรือยัง อาหวัง ฉันคือแม่ของแก ฉันคือคนที่เลี้ยงแกมา แกจะไปช่วยคนอื่นเหรอ จะกล้าข่มเหงแม่แท้ๆของแกเหรอ แม่แท้ๆ นี่คือสิ่งที่ฉันได้เสียไป บ้านที่ฉันใช้ชีวิตมา สี่สิบ ปีเหรอ ฉันไม่อนุญาตให้แกทำลายงานศพของเสี่ยวมัน ถังถัง ถังถัง ช่วยฉันด้วย ที่นี่ที่ไหน การสอบเข้ามหาวิทยาลัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ฉันกลับมาเกิดใหม่ ชาติที่แล้ว พวกเขาขโมยใบแจ้งข่าวของฉัน แย่งสิทธิ์ในการเลือกชีวิตของฉันไป ให้ฉันใช้ชีวิตอย่างน่าสมเพชแบบนี้ ชีวิตนี้ ฉันต้องเอาคืนให้ได้ สิทธิ์ในการเลือกชีวิตของตัวเอง ดูสิว่าแกมีลูกสาวที่ดีขนาดไหน ยังอยากสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีกเหรอ พรุ่งนี้ให้ฉันส่งแกไปแต่งงานเลย หลบไป ถ้าแกกล้าก้าวเข้ามาอีก ฉันจะทำให้แกเสียใจไปตลอดชีวิต นี่มันกลับตาลปัตรแล้ว ใครอนุญาตให้แกพูดกับฉันแบบนี้ วันนี้ฉันจะฆ่าแก ไปให้พ้น เอาสิ ดูในฐานะที่แกจะแต่งงานในอีกสองวัน วันนี้ฉันจะให้อภัยแก ให้ตัวเองมีลูกสาวที่ขาดทุนสักคน อีกสองวันฉันจะมาหาเธอเพื่อเคลียร์บัญชี ไปให้พ้น แม่ เขาทำแบบนี้ทุกครั้ง แค่ดื่มเหล้าก็จะตีเธอ เลิกกันเถอะ ชัดเจนว่าเธอมีความสามารถเลี้ยงตัวเอง ทำไมต้องอยู่กับคนเลวแบบเขา ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จะเลิกกันทำไม จะถูกคนหัวเราะเยาะ ฉันเป็นแบบนี้ ช่างเถอะ อดทนหน่อยเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แม่ แต่เป็นเรื่องของเธอกับกู้สี่ฉือที่มีการมั่น ถึงเวลาที่ต้องเตรียมตัวแล้ว เกือบลืมเรื่องการมั่นไปแล้ว ระยะเวลาจนถึงงานแต่งงานของฉันกับกู้สี่ฉือ เหลือแค่สิบห้าวันแล้ว เสี่ยวเซี่ย นี่คือบ้านใหม่ที่ครอบครัวสู่เพิ่งย้ายเข้ามา เธอลองดูสิ ผู้ใหญ่บ้านของครอบครัวสู่ ท่านนี้คือหลินเฟิง เขาเพิ่งมาที่ชนบท ก็ไม่มีที่ไป พวกเธอก็รับเขาไว้เถอะ ดี นี่คือค่าอาหารของเขา เด็กคนนี้ เธอไปจัดการในห้องด้านในหน่อย ดี งั้นก็ฝากไว้กับเธอก่อนนะ ถังถัง ฉันมาหาเธอเร็วกว่าชาติที่แล้ว ครั้งนี้เราจะมีบางอย่าง อาจจะมีความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันนะ ทำไมฉันรู้สึกว่าเขาคุ้นเคยหน่อยๆ เหมือนว่าเคยรู้จักกันมาก่อน ถังถัง จะเป็นไปได้ยังไงกัน ทุกคนในชาติที่แล้ว ต่างก็ถือว่าฉันเป็นถุงเลือด แล้วใครจะจริงจังกับฉันล่ะ ถังถัง สามารถเข้าใกล้คุณแบบนี้ได้ ดีจัง ขอโทษนะ เมื่อกี้นี้ ไม่ได้ทำให้เจ็บใช่ไหมคะพี่สาว พี่สาว ถังถัง หลินเฟิงอายุน้อยกว่าคุณสองปี ก็ต้องเรียกคุณว่าพี่สาวตามธรรมชาติ ต่อไปนะ คุณต้องรักเขาเหมือนน้องชายแท้ๆ นะ ต่อไป ยังหวังว่าพี่สาวจะรักฉันด้วย กินข้าว กินข้าวกันเถอะกินข้าว เสี่ยวเซี่ย ที่บ้านไม่มีของดีอะไรเลย ต้อนรับคุณ กินข้าว ขอบคุณครับป้า แม่ บ้านเราไม่มีแป้งขาวอยู่เหรอ แป้งขาว ถูกกู้ซีฉือเอาไปแล้ว แม่คิดว่าพวกคุณจะเป็นครอบครัวเดียวกันในไม่ช้า ก็เลยไม่ปฏิเสธ โอ้ใช่แล้ว กู้ซีฉือยังบอกอีกว่า เขาจะไปกับเสี่ยวมันพรุ่งนี้ มีธุระในเมือง ให้เราไปทำงานแทนพวกเขา เติมคะแนนงานนี้ให้ครบ ฉันไม่ไป ชาติที่แล้วพวกเขาอิงจากสัญญาแต่งงาน สูบเลือดสูบเนื้อของฉัน ชาตินี้อย่าหวัง ทุกคนต่างก็เป็นคนที่จะต้องแต่งงานแล้ว ยังจะทำตัวหุนหันพลันแล่นแบบนี้อีก เธอไม่เปลี่ยนอารมณ์เลย ถึงตอนนั้นก็แต่งงานไป ให้ครอบครัวสามีฆ่าเธอ ชาติที่แล้วเธอชอบเขามากขนาดนั้น เพื่อเขาเธอสามารถยอมแพ้ทุกอย่าง ครั้งนี้ ฉันจะขอถอนมั่น ฉันจะขอถอนมั่น เธอพูดว่าอะไร ถังถัง อย่าพูดเลย พ่อเธอจะโกรธแล้ว ฉันไม่สนว่าเขาจะโกรธหรือไม่ หรือเพราะกลัวว่าเขาจะโกรธ ฉันต้องยอมแพ้เหรอ ชีวิตของฉัน มีเพียงฉันเท่านั้นที่รับผิดชอบได้ ฉันจะขอถอนมั่นกับกู้ซีฉือ นี่แหละคือเธอที่ฉันรู้จัก เธอควรจะเป็นแบบนี้ รูปลักษณ์ที่เป็นประกาย ฉันจะตามที่เธอพูด ยังไงก็ไม่ว่าจะไม่มีใคร เข้าใจฉัน สนับสนุนฉัน ฉันไม่สนใจเลย ฉันสนับสนุนเธอ ทั้งทั้งเธอพูดถูก เส้นทางชีวิตต้องเดินเอง มีเพียงตัวเอง เท่านั้นที่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้ คุณสนับสนุนฉัน อืม เธอนี่มันลูกสาวตัวสวย เธอจะทำให้ฉันโกรธตายหรือไง ฉันบอกเธอนะ บิดามารดาเป็นผู้กำหนด ถ้อยคำของผู้ใหญ่เป็นใหญ่ ฉันก็แค่ให้เธอแต่งงานกับไก่ ก็ไม่ใช่ว่าเธอจะเลือกได้ เธอนี่นะ อย่าไปทำตัวไม่รู้เรื่องกับเธอ ลุงคนนี้กำลังช่วยเธออยู่นะ การทำร้ายคนต้องติดคุกนะ และถ้ามันไปถึงผู้บังคับบัญชาละก็ ก็คงไม่ดีนักหรอก ใคร ใครทำร้ายเธอ ก็เพราะว่าเธอไม่เชื่อฟังนั่นแหละ ไม่ใช่ งานแต่งงานนี้ไม่ดีเหรอ เธอจะคืนมันทำไม และอีกอย่างคือ สัญลักษณ์การแต่งงานของพวกเธอ ให้ฉันหนึ่งร้อย บาท ขายให้หวังมาซี่แล้ว จะคืนก็ไม่มีนะ อะไรนะ เธอขายมันไปแล้ว เธอรู้ไหม เธอขายไปหนึ่งร้อย บาท นี่คือชีวิตของฉัน ห้ามเธอทำลายงานศพของเสี่ยวมัน ต้องรีบหาสัญลักษณ์กลับมา แล้วค่อยคืนงานแต่ง งั้นฉันจะใช้ความทรงจำในชาติที่แล้ว หาเงินให้ได้หนึ่งร้อยบาทนี้ ซื้อสัญลักษณ์กลับมา ตอนนี้ ธุรกิจเสื้อผ้าในเมืองนี้ยังทำได้ดีอยู่ พี่สาว เธอไม่ได้กินอะไรในตอนกลางคืน ระวังจะไม่สบายท้องนะ ฉันทำโจ๊กให้เธอ เขารู้ได้ยังไง ฉันท้องไม่ค่อยดี เธอคือใครกันแน่ เธอคือใครกันแน่ ทำไมถึงรู้เรื่องของฉัน รู้จักดีขนาดนี้ ชาติที่แล้ว ดูเหมือนว่าไม่เคยเห็นคนนี้ แล้วตอนนี้ล่ะ เขาเป็นตัวแปรแบบไหนกันแน่ ทั้ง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 ฉันไม่เจอเธอเร็วกว่านี้ หาเธอเจอ ให้คนเลวคนนั้น ชิงชีวิตของเธอไป ถ้ามีชาติหน้า ฉันจะไม่ปล่อยมือเธอแน่นอน เธอชอบกู้ซีฉือมาก แต่กลับยืนยันที่จะหย่า เอกสารนี้เป็นรูปแบบของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือว่าเธอก็เกิดใหม่แล้วเหรอ บอกว่าเข้ามาใกล้ฉัน มีจุดประสงค์อะไร ฉัน ถังถัง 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 เด็กคนนี้ ทำไมไม่กินข้าวแล้วออกไป เป็นครั้งที่สองแล้ว อะไรคือครั้งที่สอง พี่สาว นี่ถือว่าหรือเปล่า พุ่งเข้าสู่อ้อมกอดฉันเหรอ ฉันไม่ใช่ ถ้าเธอเลิกมั่นกับเขา สามารถพิจารณาฉันได้ไหม เธอพูดว่าอะไร พี่สาว คุณถามฉันว่ามีจุดประสงค์อะไร จุดประสงค์ของฉัน คือการทำดีกับคุณ ทำดีกับคุณตลอดชีวิต ชดเชยความเสียใจในชาติที่แล้วของฉัน ทำไม หัวใจเต้นเร็วขนาดนี้ ตามเวลาของชาติที่แล้ว วันที่สามหลังจากที่หนังสือแจ้งมาถึง คือฉันและกู้ซีฉือ วันแต่งงาน ตอนนี้ยังมีเวลาอีกครึ่งเดือน เลือกดูตามสบายเลยนะ และสิ่งที่ฉันต้องทำคือการเอาสัญลักษณ์กลับมาก่อน สาวน้อยไปซื้อเสื้อผ้ากันเถอะ มีหลายแบบให้เลือก คุณดูได้ช้าๆ ฉันมาที่นี่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือ ก็แค่คุณ สาวน้อยคนหนึ่ง มาคุยธุรกิจกับฉัน นี่คือแบบแปลน มีมันแล้ว จะทำให้ยอดขายของคุณ เพิ่มขึ้นอีกห้าสิบเท่า นี่ทำเสื้อผ้าอะไร สาวน้อย ขอเวลาคุณสักหน่อย